ร่วมขนมหวานในเซเว่นรสชาไทย วี เอส รสช็อกโกแลต เริ่มที่ฝั่งชาไทยก่อนนะครับ อันแรกเป็นเอแคชาไทยคลาสสิกแกะออกมาข้างในเป็นแบบนี้เลยครับ มีทั้งหมด หก ชิ้น ไส้ก็จะมาแน่น ๆ แบบนี้เลยครับ ชิม นุ่มละมุนมาก ๆ เลยครับ กลิ่นชาไทยหอมรสชาติเข้มข้นมาก ๆ ความหวานกำลังดีเลย ต่อไปเป็นชิฟฟ่อนชาไทยลาวาครับ ข้างในเป็นแบบนี้ครับโอ้แล้วคือข้างในเนี่ยไส้เข้ามาเป็นลาวาเยิ้มๆแบบนี้เลยครับ น่ากินมาก ไปครับคำโตๆ ชาไทยเข้มข้นมากอ่ะเฮ้ยอันนี้ก็หวานกำลังดีนะเค้กนุ่มมากๆเลยครับอันนี้ก็อร่อยมาฝั่งช็อกโกแลตบ้าง อันนี้เป็นโรลเค้ก Black Forest ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับ น่ากินมาก ไปครับคำโตๆ ชิ้นนี้คงว่ามีหลายรสชาติมากๆ โรลเค้กข้างนอกเนี่ยหอมกลิ่นช็อกโกแลตแล้วก็เข้มข้นตรงกลางเนี่ยมีความเปรี้ยวๆหวานๆของไส้แยมสตรอเบอรี่แถมยังมีความละมุนจากวิปครีมอีกรวมๆแล้วเนี่ยคงว่าอร่อยมากๆเลยครับ ชิ้นต่อไปเป็นบราวนี่เค้กรสคิทแคทครับ ข้างในเป็นแบบนี้เลยครับ น่ากินอีกแล้วมาชิมบราวนี่เขาเข้มข้นมากๆเลยครับ กินกับคิทแคทที่ใส่มาด้วยกันเนี่ยโค้กว่าเข้ากันมากๆเลยครับอันนี้อร่อย เท่าที่ชิมมาเนี่ยส่วนตัวโค้กนะโค้กจะชอบขนมหวานรสชาไทยมากกว่านะ แต่ช็อกโกแลตก็อร่อย ตัดสินใจยากจังเลยอะเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวจับมาผสมกันดีกว่ามาลองเลย งั้นเอาเป็นนามะช็อกโกแลตผสมกับเคปเค้กชาไทยแล้วกันครับราดซอสชาไทยลงไปก่อนครับอ้าวน่ากินมากท็อปปิ้งด้วยนามะช็อกโกแลตครับน่ากินนะว่าไม่ได้ ราดข้างบนอีกนิดนึง หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ มาชิมรสชาติไปครับคำโตๆ หืมอันนี้ก็อร่อยเกินเข้ากันเฉยเลยอะคือกินปกติเนี่ยก็ฟินอยู่ละ จับมากินด้วยกันเนี่ยคือฟินคูณสองเลยครับ ต้องลองเลยนะ อันนี้อร่อยจริงๆ แนะนำเลยครับ เอาจริงๆโค้กว่าขนมหวานในเซเว่นนี่มีเยอะมากๆเลยนะ เวลานี่เหนื่อยเครียดๆน้ำตาลตกอกหักรักคุดหรือดวงไม่ดีมาเนี่ยโค้กว่าช่วยฮิวใจได้เยอะมากๆเลยครับ อร่อยทุกอย่างจริง โค้กสรุปเลยนะครับ ถ้าเลือกไม่ถูกเนี่ยก็กินผสมกันไปเลยละกัน อร่อยทั้งคู่ แล้วเพื่อนๆชอบกินขนมหวานอะไรในเซเว่นฝากคอมเมนต์บอกโค้กด้วยนะครับฝากกันเพื่อนกดหัวใจและกดบวกติดตามโค้กไว้หน่อยนะครับเผื่อโค้กลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับบ๊ายบาย